สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2565 วันนี้เวลา 6:14 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนมายุ 65 พรรษา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะรูปเหมือนพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดรูปแรกและทรงบาตรพระสงฆ์จำนวน10 รูป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพและมีผลงานที่โดดเด่นหลายสาขาโดยเฉพาะด้านเคมีทรงอุทิศเวลาศึกษาวิจัยองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยทรงได้รับการยกย่องเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ตลอดจนทรงได้รับการยอมรับจากนานาชาติในฐานะนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกซึ่งได้รับการถวายรางวัลเทิดพระเกียรติเป็นจำนวนมาก จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรพระราชภาวนาวชิรากรอินทวายสันตุสโกวัดอุดมมงคลวนารามหรือวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีประธานสงฆ์ถวายศีลพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนเครื่องสังฆทานและเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ต่อจากนั้นเสด็จไปยังพลับพลาบริเวณลานปลูกต้นไม้และสวนป่าพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระราชทานพระวโรกาสให้นายอดิศักดิ์เทพอาจประธานโครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเฝ้ากราบทูลรายงานโครงการงานพัฒนาพื้นที่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์บนพื้นที่ดินจำนวน 67 ไร่ 14 ตารางวา ซึ่งมูลนิธิสิริวัฒนภักดีมูลนิธิผืนป่าในใจเราบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและคณะศิษยานุศิษย์ร่วมดำเนินการปรับสภาพภูมิทัศน์และภูมิสถาปัตย์ทางเข้าด้านหน้าวางระบบสาธารณูปโภค นอกจากนี้จะได้สร้างอาคารประกอบอาทิศาลารายสถาปัตยกรรมทรงไทยห้องน้ำสำหรับภิกษุสามเณรผู้พิการและประชาชนรวมทั้งสร้างลานจอดรถตลอดจนปลูกต้นไม้ตลอดแนวถนนและบริเวณสวนป่า 20 ไร่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นพุทธมามกะที่มีพระศรัทธาในพระพุทธศาสนา และหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนที่เป็นถูประหะบุคคล ผู้สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติและพระพุทธศาสนา โดยทรงรับเป็นประธานโครงการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พร้อมกับโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นประธานการออกแบบจัดสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาประกอบด้วย 3 อาคารหลักคือ พระเจดีย์พระวิหารและพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบูชาคุณหลวงตาพระมหาบัวตลอดจนเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุอัฐิธาตุหลวงตาพระมหาบัว เวลา 10:18 น.เสด็จไปยังหอประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดอุดรธานีทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และแจกันดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญไปถวาย โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ราชการจังหวัดอุดรธานีและข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายแจกันดอกไม้และของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วย